บัดนี้เป็นครั้งที่ห้า ตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าธีรัตนาพลสนาม เฟซบุ๊ก Harn Polsanarm172 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงอนุโม โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจรูเป คิริสิขารตเตจันทลิเขวิมาเนทีเปรเถจคาเมตรุวะคหเนเคหวัตถุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวชลทลวิสเมยะคะคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกโลอายัมพทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถ ติอาทิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถอัตตาอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะ มาโหนตุสัพพุปัทถวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุ สัพพุปัทถวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัท ถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวสกายิกานังเทวานังเอตถโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ ยันยุนะมยัมปิเยนะภควาเตอุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปีนามะภลวา ปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาระยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิทาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายา สมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโน อุชุกมะกังสุสารถีวาเนตานิคเอ็นเหตวาอินทริยานิลักขันติปัญจิตาติ อัตโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลัง โอหัจจมะมีชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนติขมิสันติ อปายภูมิงมหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติทะอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยปุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุตติอมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปีนามยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปีมยหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมานาสิกโรธาสังภวิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตภัททโวจะ โลสิโลกัมมนุกัสสามิยัตถะกุมาทัสสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหวสันลีนาลมมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะ นัสสาสุทาวิปะสันนามนาวิลาปีโยปัสสะเตยตวาวเนกเบลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัทเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาทนังเตสัมปาตุระหูญาณังอมนุสานามัทสังอเปเก สัตตมัทธกุงอหัสสังอัฏฐทัตตริง สัตตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาอหุงจันตสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิอคิราหิอนุภุ พระโสสัตตสหัสสาวยคากุมภากบิลวัฏวาท อิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสามหิมวัตตายคานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราจิตตหัสสายคานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลสสหัสสายคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังกุพิโรราชคหิโก เวปุลสานิเวสนังพีโยนังสตสหัสสังยคานังปริเรปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคัสสมิติวนังปุริมันตติสังราชาปัตตรัตโถภาษาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามาม หัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัจจิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังทักกินันตติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมบันทานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัจจิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปฏิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสติกาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมาติสังคตระโถทักขินีนาวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถนมานาอัทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวัจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุ วิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจากกินทุคันกินนุคันทุนิคันทุจัตปนาโทโอปมัญโยจัตเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจคันทโพนโรทาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนกันทัพพาทหาราชุพีโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาโกนาภาสานาคาเวสลาสห ตัชกากัมพลตัสลา อาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนไอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติวนังยาเยนาคาราเชสหสายหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขู เวหายตาเตวนวัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังพะยะอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตขิมมะกาสีพุทโธสันหาหิวจาหิปะวหายันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชิตา วชิระหัตถีนะสมุทังอสุราสิตาภาตโร วสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิตติสุจิติจะ ปหาราโทนมุจิสหจตัญจัตปุริปุตานังสัพพิเวโรจนามกาสันในหิตวาปลิงเสนังราหุพัทธ มุปาคะมุงสมโยธานิพัฒทันติภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโยวายโยจะทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยาสสา สหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตสัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเวนทุจะเทวสหดีจะอสมาจาจุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขตานิปุรกิตวาราคูวันทวลาหกาสั วสูนังวสโวเสโถสักโกปาคาปุรินทโททัสสิเตสัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐากูสหภูเทวาชลมกิสะ ขิสีขาริวะอริตกาจโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคู อาคูวาสวเนสิโนทัสสิเตสัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมนามนุสามนุสุตตมาทิฏฐาปตุสิกาอากูอากูมโนปตุสิกาอาถากูหารโยเทวาเยจโลหะ โลหิตตวาสิโนปรคามหาปรคาอากูเทวเทวายสัสสิโนทัสสิเตสัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สุการุมหาอรุณาอากูเวสานสาสหโอตคาจะไคยหาปโมคาอากูเทวาวิจักขนาสธามตาหารักชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสสิเต ทัสเสเตสัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยาสุติตายามากัตตกาจายสัสสิโนธัม สัมพิตกากามเสฏฐาโชตินามาจะ จะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูมะปะระนิมิตาทัสสิเตสัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติวนังทัสเสเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเย ทัสสิสาสหะตุมุตตชาติมาคีลังโอคตินนามนาสวังทักเขโมคะตารังทาคังจันทังวันอาสิตาติตังปัสพัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติวนังสหัสพมโรกานังพหาพัมนาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมะกายโยยสัสสิโส ทัสเสฏฐาอิสราอาคูปัญจีกวะ สวัตติโนทะสัญจมัชชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมราเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสามันทิยังเอถะคันหาถาพันธตาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธามาโวปุญ จิต ถะจิโกนังอิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตละมหัจจาสรังกันตวานะ กัตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโกธนยันโตภวิชุโกสตาตถาโสปัจจุวาจุทาวัตติสังกุโตอสยังวสีตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเน ระติมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสาธนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชัยยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ <coughs> บทสวดจุล จุลชัย ปรกร นะโมเมพุทธเตชะสะรัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรมะเมสุ ราส สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคิมคัมภีรักขกาสมุทธาภุ ภูตุงคังคาจะพรหมสพรหมชัยประสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณิธรณี อุทธิอุทธีนทีนาทีชัยชัยคนละคนละตนนานิไสนิไรไสเสนะเมรุราช พลนรชีชัยชัยคัมภีระโสมพีนเคนนะทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธานะ สุธาธานะมุขชาชัยชัยวรุณสัม มุขสาตราชัยชัยจัมปานิทาคะกุลคันถก ชัยชัยคัจฉะ คนนะตุรงสุกระผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยชัยวรุณะมุขายาตาชิตาชิตาเสนานีเสนารีปุนสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีเตตะเลสทาชัยสุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสทาชัยชัย มังกรรัฐาภวัคคีชัยชัยวรุณยักขีชัยชัยรักขเส สุรภูชเตชาชัยยะชัยยะพรหม เมนทนะทะคนาชัยยะชัยราชาธิราชาชัยชัยยะชัยปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตา ปัจเจกพุทธ สาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโร หารินเทวาชัยยะชัยยะพรหมสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจเวนะเยเตยโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอัคคีวายโยจะปุญชุนโห กุมารโรทัตตรัตถโกอัฏฐรสะมหาเทวาทิฏฐิตะ ปะสะอาทายโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะปัสสะปาโทจะชัยกังเอเตนะสัต เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถิงภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปา ราชโยอุโคสยัมโพธิมันทะ โพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถา พระมคณามเหสิโนชัยโยพุทธัสสะสิริมโตอายัง มารัจจะมารัสสะจะปาปิมโตป ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะอัตตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะ ปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิ พุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะมาปาปิมโตป ราชโยอุโคสยัม โพธิมันเทปโมทิตาทัชยะตถาสุปันนคตามเหสิโนชัยยะ ปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมันโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสพรหมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนังทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราทิจบัลลังเกสีเสปทวิปุคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุตโตสสุยิทัง พรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานนพันตเตปทักขิเนเอตถะ รัฏฐาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหนถาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพตัตตานังรักขันตุชินาชินะสาสนังยาจาจิจปัตถนา เตสังสัพเพปุเรนตุมโรตถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสัง วัสสาวราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุสัพพะ สัพพทากายาสุขังจิตตสุขัง อะระหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังอิวิหารติเชตะวะเน อนาคปิณฑิกัตตะอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภิภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอุ นุปทาวาตถาคตานังติตาวะ สาธาตุธัมมิธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัญจเปติ วิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสา ธาตุธัมมัตถิตตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิ สัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอติคติเสเสติ ปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวะ สาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวา อภิสเมตวาอติคติเทเสติปัญญติ เปติ ปัตตเปติวิวารติวิภชติอุตานีตโรติสัพเพธัมมานัตตาติอิทัมมโวจะภควาอัตตมตาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวด ภัทเทกรัตตคาถา อาติตังนานวาขเมยนะปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง <coughs> ยะถาติตัมปะหีนันตังปะ อปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทยานานุภโรหเยผู้ใดเห็น ธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภเทกรโตติสันโต อจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้ความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม <coughs> บทสวดธรรม สังเวคปัจจ เวคณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วก็เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นสิ่งทั้ง ที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะ อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปาริโยสาสังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นมีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตัง เมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโทเขาทิ้งเสียแล้ว อทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงข้ารังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชฌันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสสโมสุโขความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตัตถิวะหังมริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมีเอตสังทโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เรา บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิปตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโต เยเทวะอัสมิงฐานีอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิ ปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุสุขาปมุญจันตุสัพเพอาริ อาจาริยุปัชฌยาปัทยะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตา สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุสัพทุกขาปมุญจันตุสัพเพสมาติตังนะสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิภิ อิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติ มายะอิติภควะ ภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถรามจามัชชานวกาจะภิกขโวสรามิกานะทานปาตีอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานภูตาภุชิตาภวันตุเตชยาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัถาโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิตเตสัพเพปิพุทธัสสะตโรนตุสังขยังธาตุจิสตังธัมโม ธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสามโกวะอัตยะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสปปาปุเนยามะอัมธัมเมอภิรัปปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนธัมมา ทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปัสสปวัสสตุ วุฒิภาวยะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอันตรชังนิจังรักขันติปุต ตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิหิสัพพตังบุญญาสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุตาเท เทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพ สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันแต่ยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังบันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโรค จากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ได้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร ขอน้อมส่งอานุภาพมงคล แห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อนุโมเดชได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ